ก็กราบสวัสดีครับเอ่อ แฟน YouTube ทุกท่าน แฟน เอฟ ซี Facebook ทุกท่าน แฟนเพจร้านหมูกระทะทุกท่าน มานะครับเมื่อนี้เราจะมาลองเบิ่งกันว่า เอาซาเล้งไปซื้อของพอดี รถใหญ่เราไปเคลมทำสีท้ายนะครับ ถูกรถพ่วงชนท้าย เอาเข้าอู่เคลมรถ เราไม่มีรถนะครับ วันนี้เราจะ เอาซาเล้งเลยนะครับ ไปซื้อของแมคโครมาดูกันว่าจะไปรอดไม่รอดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลุยกันเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวผมใส่แมสก่อน เดี๋ยวใส่แมสก่อน โอเคครับ ใส่แมสเรียบร้อย มา เดี๋ยวเราจะ สตาร์ทรถแล้วเดินทางกันเลย อาจจะเป็นมื้อเดียวนะครับ คลิปนี้จะสิบนาทีนะครับ คลิปวันที่แปด แปดเดือน เดือนมกราสองห้าหกหกป้า ไปกันเลย นี่ก็ จากเดินทางจากตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ไปซื้อของแมคโครกันนะครับ ผมจะเฮ็ดผมจะเฮ็ดคลิปนี้ประมาณ สิบกว่านาทีนะครับ ประมาณนี้ครับผม โอเค เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ บ่มีขากล้องนะครับ ผมใส่โทรศัพท์นะครับ คลิปนี้ คือ เดินทาง ไปถึงแมคโครหรือเปล่า เอ่อโปรดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เอ่อเกียรติศักดิ์ร้อยอาชีพ channel นะครับ เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่คนติดตาม ช่วยกดติดตามให้ถึงพันคนด้วยนะครับ ผมจะได้ ประสบความสำเร็จนะครับ ในการทำ YouTube ครับ นี่เขาก็ไปเรื่อยๆนะครับ ชมวิวชมบรรยากาศนะครับ อากาศดีนะครับ วันนี้อากาศครึ้ม อากาศครึ้มดีมาก โอเคครับ เดินทางกันไปเรื่อยๆนะครับ ถึงหน้าวัดอัมพาบ้านเล่า เอาเลยไปเลย โอ้ โอ้ มาแล้ว รถคอกกระบะ กระบะซิ่งพ่อค้าพ่อนายห้อยนะครับนายห้อยนายห้อย บ้านเขาก็อากาศดีนะครับชัยภูมิภาคอีสานเขา บ่เหมือนกรุงเทพ กรุงเทพนี่แออัดนะครับบ้านเขานี่สบายอากาศเย็นสบาย คลิปนี้ผมติดถ่ายอยู่ประมาณสิบกว่านาทีนะครับ ขออภัยถ้าบ่ฮอดแมคโคร ผมก็จะตัดตัดคลิป ไว้แค่ประมาณสิบ สิบกว่านาทีแล้วผมก็จะไปลงในช่อง YouTube ไปกดเบิ่งติดตามได้นะครับในทางช่องทาง YouTube เกียรติศักดิ์ร้อยอาชีพ Channel YouTube มือใหม่นะครับ อันนี้ผมเอาซาเล้งมานะครับ <laughs> ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ โอ้หนาวนะครับไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมานะครับ <laughs> หนาวมากนะครับ อากาศเย็น ชัยภูมินี่ก็แหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับมี น้ำตกตาโตน มีมอหินขาว มอหินขาวจุดกลางเต็นท์ชมวิวจังหวัดชัยภูมิ ก็มี ผาหัวนาค จุดชมวิวที่สวย ผาหัวนาค หน้าร้อนก็น้ำตกตาโตน ไปเล่นน้ำเล่นอะไรกันได้นะครับ มา แวะพักเที่ยวมีทุ่งดอกกระเจียวของจังหวัดชัยภูมิ มีมอหินขาวมีน้ำตกตาโตนมีวัดพระธาตุ วัดพระธาตุอยู่ น่าจะ เอ่อตำบลท่าหินงมนะครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันไปเลยทุกอาชีพมีค่า ทุกอาชีพเป็นเงินเป็นทอง สมัยนี้นะครับเศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีเนาะรู้ๆกันอยู่นะครับบ้านเขา หกนาทีละ ฮะ วันนี้ก็ออกมา ผมก็ไปยูเทิร์นกลับมาหน้าบ้านเรา ให้เป็นเฮ็ด เฮ็ดทางใหม่นะครับ เฮ็ดทางใหม่ เป็นทางเบี่ยง เพื่อทำสะพาน สะพานน้ำข้าม สะพานประมาณสามเมตร สะพานข้ามน้ำสามเมตร โอ้ทางใหม่ละ รถล่องวิ่งปลานะครับปลานิ้นปลาดุก เป้าหมายของผมคือซื้อ ของห้องเย็นแล้วก็ไป แมคโครนะครับซื้อของแมคโคร มาสด้า วีโก้ เอ่อมิตซู ปาเจโร่ อีซูซุดีแม็ก มาฮอดนี่แล้วนะครับอ๋อกุ้งเผาปั๊มน้ำมันปตท บ้านเล่า จำเป็นต้องได้ใส่รถซาเล้งครับปกติผมก็เอารถเอ่อกระบะมานะครับ เอ่อพอดีรถกระบะได้ เอาไปเข้าอู่เกมทำสี ทำสีท้ายใหม่ รีโว นี่เป็นล็อกแล้ว หกล้อโอ้ยื่นแปดเมตรนะครับ สุดยอด <laughs> แต่ตอนนี้ผมสุดยอดกว่า เพราะว่า ผมเอาซาเล้งไปซื้อของแมคโครนะครับ ด้วยความจำเป็น คนเราต้องสู้ๆอย่าไปท้อ ท้อมีไว้ให้ลิงถือ <laughs> ลูกท้อมีไว้ให้ลิงถือ ใกล้จะถึงห้องเย็นแล้วครับสินทรัพย์ห้องเย็นอาหารแช่อาหารทะเล ปูม้าปลาทูทุกอย่างนะครับ มาได้ที่นี่ ใหญ่ที่สุดในชัยภูมินะครับ โอ้ <laughs> ซาเล้งมาคนเดียวนะครับ ผมมีผู้อยากนั่งน้ำ <laughs> ชมวิวบรรยากาศนะครับ มานะครับ นั่งชมวิวบรรยากาศ เก้านาทีแล้ว ใกล้จะถึงห้องเย็นพอดี ผมว่าถ้าจะเป็นคลิปที่สองผมจะถ่ายออกจากห้องเย็น ไปแมคโครอีกนะครับ แล้วถึง ถึงห้องเย็นแล้วผมก็จะ หยุดคลิปไว้ก่อน แล้วก็ไปลง YouTube แล้วก็จะถ่ายต่อจากห้องเย็นไป แมคโครนะครับ โอเคครับ วันนี้จะทำประมาณ สามสี่ คลิประยะทางตอนเช้าๆรถไม่ค่อยเยอะ โอเคครับ มาถึงแล้ว ห้องเย็น ห้องเย็น สินทรัพย์ ฟู้ดช็อปจำหน่ายอาหารแช่แข็งอาหารแปรรูป ทุกอย่างนะครับครับ สวัสดีครับเจ้ครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้ ถึงสินทรัพย์ ห้องเย็นอาหารแช่ทะเลสดทุกอย่าง จังหวัดชัยภูมินะครับ นี่ดับเครื่องก่อนเราโอเคสวัสดีครับพี่ ครับผม ผมจะทำคลิปแค่สิบนาทีโอเคเดี๋ยวผมซื้อของก่อนนะครับเดี๋ยวต่อจากแมคโครเลยเดี๋ยวไปแมคโครกันต่อ ครับ